ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 นางสาวฤทัยรัตน์ ดีภัย โรงเรียนปทุมวิทยากร ประวัติส่วนตัว นางสาวฤทัยรัตน์ ดีภัย เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนน้ำสมพิทยาคม จังหวัดอุดรธานี เคยเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนการศึกษาไทยจีน มณฑลยูนนาน ประเทศจีน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการสอนภาษาจีน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปัจจุบันกำลังจบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนปทุมวิทยากร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เลขที่รับตำแหน่ง 64 งานด้านการปฏิบัติการสอน สอนรายวิชาภาษาจีนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมลูกเสือ ประชุม ออกกำลังกาย รวมทั้งสิ้น 1 รายวิชา 3 กิจกรรม 23 ชั่วโมง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศที่ 2 ภาษาจีน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี งานอาหารกลางวัน และปฏิบัติงานอื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะมีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ รับฟังความคิดเห็น คำติชม ของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าได้ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชนในงานบุญสำคัญต่างๆในชุมชน อีกทั้งยังได้ส่งเสริมผู้เรียนและสนับสนุนผู้เรียนได้ประพฤติตนตามศาสนาที่ตนนับถือ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุม อบรม ค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ใช้วิชาชีพของตนเพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่หวังผลตอบแทน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆ ที่โรงเรียนมอบหมาย มุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เข้าร่วมการประชุมและให้ความสำคัญส่งเสริมกิจกรรมวิชาชีพสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติตนเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบหน้าที่ครูแกนนำฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา และเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อ และจัดกิจกรรมการเรียนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้และตระหนักถึงหน้าที่ของครูทั้งงานสอนและงานวิชาการต่างๆ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสีย รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน และยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมวิชาชีพเพื่อพัฒนาตน หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ และนำผลการวิเคราะห์มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการที่หลากหลาย หลังจากการเรียนทุกครั้งมีการบันทึกหลังแผน เพื่อทราบปัญหาและปรับปรุงการเรียนรู้ในครั้งต่อไป 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียน ให้นักเรียนรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมและศึกษาดูงานทั้งด้านการสอนและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความช่วยเหลือกับคณะครูในทุกกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูทุกกิจกรรม 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานตามที่ได้รับมอบหมาย มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานสนับสนุนฝ่ายบริหาร 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ศึกษาการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีน เพื่อให้เหมาะสมกับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ใช้โซเชียลในการสื่อสารรับส่งงาน เป็นต้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขอน้อมรับและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ